Traffic Channel TV Online.
ปางช้างลูกดก 11 เดือน คลอดแล้ว 9 เชือก สวนนงนุชพัทยาจัดใหญ่พิธีรับขวัญลูกช้าง เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา ที่สวนนงนุชพัทยา นายกัมพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยาพร้อมคณะผู้บริหาร ได้จัดพิธีรับขวัญลูกช้างอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยสิริมงคล ยังนับเป็นลูกช้างลำดับที่ 9 ของปี 2568 ตอกย้ำว่าเป็นปีลูกดกของปางช้างสวนนงนุชพัทยา ซึ่งตลอด 11 เดือนที่ผ่านมาได้มีลูกช้างเกิดรวมกันแล้วถึง 9 เชือก สะท้อนถึงการดูแลช้างอย่างดีเยี่ยม ทั้งในด้านของโภชนาการ สภาพแวดล้อม และความรักความเอาใจใส่จากควาญช้าง และทีมสัตวแพทย์อย่างใกล้ชิด สำหรับพิธีในวันนี้ สวนนงนุชพัทยาได้นิมนต์พระครูเกษมกิตติโสภณ เจ้าคณะตำบลภูตาหลวง วัดสามัคคีบรรพตมาประกอบพิธี ตามประเพณีของปางช้างของสวนนงนุชพัทยา ที่มีลูกช้างเกิดใหม่เพื่อเป็นสิริมงคล มีการผูกสายสิญจน์ เจิมหน้าผาก และคล้องพวงมาลัยให้ลูกช้างและแม่ช้าง และสื่อถึงการต้อนรับสมาชิกใหม่ของปางช้าง หลังจากนั้นนายกัมพล ตันสัจจาได้ตั้งชื่อลูกช้างว่า พังวารี พังวารี ลูกช้างเพศเมียที่ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เวลาตี 1 เป็นลูกช้างของแม่พังวันวิสา และพ่อช้างพลายนิ้งหน่อง โดยพังวันวิสาเคยได้กำเนิดลูกช้างมาแล้วหนึ่งเชือก บรรยากาศพิธีเป็นไปอย่างอบอุ่น ท่ามกลางโขลงช้างกว่า 30 เชือก ที่แต่งกายอย่างพร้อมเพรียง เดินมาร่วมรับขวัญ เสมือนร่วมแสดงความยินดีตามธรรมชาติของช้าง ที่มีความผูกพันกับครอบครัวใหญ่ในปางช้างสวนนงนุชพัทยา กิตติคุณสารคล่อง รายงาน สมศักดิ์ หิรัญรุ่ง นักข่าวภาคสนาม
Traffic Channel TV Online.